ครึ่งหลังเดือนกันยายนยังเป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตาเรื่องฟ้าฝนที่สำคัญอีกช่วงนะครับ จะมีความเปลี่ยนแปลงจากช่วงเวลาครึ่งเดือนแรกอย่างไร กดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะได้รู้อากาศล่วงหน้า กับการพยากรณ์อากาศในช่วง สิบห้า วันครึ่งหลังเดือนกันยายนแล้วครับ พอเข้าครึ่งหลังเดือนกันยายนก็เท่ากับว่าเราจะเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเดียวก็จะสิ้นสุดฤดูฝนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับ สัญญาณนี้ยังบอกได้ว่าฝนชุกหนาแน่นกับช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเป็นของคู่กัน จึงเตรียมระวังฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำหลากที่จะเกิดได้ง่ายเพิ่มขึ้นอีกกันด้วย เพราะธรรมชาติจะเริ่มส่งความกดอากาศสูง หรือมวลเย็นจากจีนลงมาเพิ่ม เพื่อกดให้ร่องมรสุมหรือร่องฝนมีกำลังแรง และลงมาพาดผ่านอยู่ตรงกลางๆของประเทศมากขึ้น ขณะที่ลมมรสุมซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนอยู่แล้ว ก็จะมีกำลังแรงต่อเนื่องด้วย แบบนี้ก็ชัดเจน ฝนทั่วทุกภาคยังตกได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เป็นฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ตามแนวเหนือตอนล่าง อีสานตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งก็คือตามแนวของร่องมรสุม รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันที่เป็นด้านรับลมมรสุมด้วย ขณะที่เหนือตอนบนและอีสานตอนบนเมื่ออยู่เหนือแนวร่องมรสุม โอกาสเจอฝนหนักๆจึงลดลง เตรียมเจอสัญญาณเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาวก่อนเพื่อนในช่วงต้นเดือนหน้าแทน สำหรับฝนรวมช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายนส่วนใหญ่ยังใกล้เคียงค่าปกติอยู่นะครับ เว้นแต่ภาคเหนือตอนล่าง อีสานตอนบน และภาคกลางด้านตะวันตก ฝนของท่านยังอาจจะน้อยกว่าปกติอยู่นิดหน่อย นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนกันยายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก สามร้อยองศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว